สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ผม วันนี้ผมอยู่ที่ย่านเกียกกายนะครับ พาทุกท่านพบกับบรรยากาศความคืบหน้าของงานก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งใหม่ ก็คือสะพานเกียกกายนั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีความคืบหน้ามากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นตอม่อที่อยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยารวมถึงที่อยู่ติดกับท่าเรือเกียกกาย ตอนนี้ตอม่อที่อยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา ก็มีเครนเข้ามาในพื้นที่เป็นที่เรียบร้อย และงานก่อสร้างสะพานเกียกกายในช่วงที่ 3 ทางครม.ก็ได้ไฟเขียวงบประมาณเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกัน ส่วนจะมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหน มาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บนเรือด่วนเจ้าพระยาธงเหลือง แอดเองก็กำลังจะเดินทางจากท่าน้ำนนทบุรีแม่ของแอดเช่นเคย กำลังจะเดินทางไปที่ท่าเรือเกียกกาย เพื่อที่จะไปอัปเดตความคืบหน้าของงานก่อสร้างสะพานเกียกกายให้ทุกท่านได้ชมกัน โดยวันนี้ก็จะมีทั้งมุมมองจากบนเรือด่วนเจ้าพระยา มุมมองจากท่าเรือเกียกกาย และก็มุมมองจากวัดแก้วฟ้าจุฬามณี ตอนนี้ผมก็กำลังจะถึงท่าเรือบางโพแล้วครับ และบนจุดนี้จะเป็นทางวิ่งของรถไฟฟ้าที่วิ่งข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา จากสถานีบางโพเข้าสู่สถานีบางอ้อในพื้นที่เขตบางพลัดครับ ส่วนพอเลยท่าเรือบางโพมาได้เห็นเป็นตอม่อกลางแม่น้ำเจ้าพระยาจุดนี้ จุดนี้แหละครับคือสะพานเกียกกาย ซึ่งตอนนี้ก็มีเครนเข้ามาในพื้นที่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ด้านหลังของตอม่อจุดนี้ก็จะเป็นฝั่งธนบุรีเป็นเขตบางพลัด จุดนั้นก็เริ่มมีความคืบหน้าเช่นกันครับ ส่วนที่อยู่ติดกับถนนจรัญสนิทวงศ์ก่อนถึงโรงพยาบาลยันฮี ข้อมูลจากทางฐานเศรษฐกิจนะครับ ทางกรุงเทพมหานครได้ลงมือก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณเกียกกายและถนนเชื่อมต่อ เพื่อบรรเทาปัญหาจราจรฝั่งธนบุรีและฝั่งพระนคร วงเงินประมาณ 12,717.4 ล้านบาท โดยปลายปี 2564 คณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่จะเวียนคืนทั้งหมด 5 เขต ในท้องที่แขวงบางอ้อเขตบางพลัด แขวงนครชัยศรีเขตดุสิต แขวงบางซื่อเขตบางซื่อ แขวงสามเสนในเขตพญาไท และแขวงจตุจักรแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร ตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอ โดยมีระยะทางยาวกว่า 6 กิโลเมตร แบ่งการก่อสร้างออกเป็นทั้งหมด 5 ช่วงดังนี้ครับ ช่วงที่ 1 เริ่มต้นจากถนนเลียบทางรถไฟสายใต้ ผ่านถนนจรัญสนิทวงศ์บริเวณบางอ้อ ด้านข้างโรงพยาบาลยันฮี จนถึงริมแม่น้ำเจ้าพระยาในฝั่งธนบุรี ช่วงที่ 2 นะครับ เป็นช่วงที่เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณแม่น้ำขึ้นฝั่งหลังวัดแก้วฟ้าจุฬามณี จุดสิ้นสุดถนนทหาร ก็คือที่เรามาถ่ายกันในวันนี้ครับ ช่วงที่ 3 นะครับ จากริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในฝั่งพระนคร ไปจนถึงแยกสะพานแดงถนนเตชะวณิชส่วนช่วงที่ 4 และช่วงที่ 5 ทั้ง 2 ช่วงนี้ก็มีการคัดค้านจากประชาชน ส่งผลให้ทางกทมได้ยกเลิกการก่อสร้างช่วงที่ 4 และช่วงที่ 5 ระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตรออกไปครับ ขอบคุณข้อมูลส่วนนี้จากทางฐานเศรษฐกิจด้วยนะครับ จุดที่ผมอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นท่าเรือเกียกกาย ถ้าเดินมาจากถนนทหาร ด้านขวามือก็จะเป็นไซต์งานก่อสร้างของสะพานเกียกกาย ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นที่ตั้งของอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ครับ ข้อมูลรายละเอียดที่ติดเอาไว้ด้านหน้าไซต์งานในจุดนี้นะครับ โครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณแยกเกียกกายช่วงที่ 2 ก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยารวมทางขึ้นลง ลักษณะงานก่อสร้าง ก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาขนาด 6 ช่องจราจร ยาวประมาณ 356.77 เมตร พร้อมระบบระบายน้ำ ระบบไฟฟ้าแสงสว่าง ระบบจราจรสังเคราะห์ และงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เริ่มสัญญานะครับตั้งแต่วันที่ 24 มิถุนายน 2565 สิ้นสุดสัญญาในวันที่ 9 ธันวาคม 2567 แต่ก็มีการปรับใหม่ครับ เป็นวันที่ 19 ตุลาคม 2568 ระยะเวลาจากเดิมนะครับ 900 วัน มีการปรับใหม่เป็น 1,214 วัน ผู้รับจ้างคือบริษัทอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนครับ อันนี้จะเป็นข้อมูลในป้ายประกาศที่ติดเอาไว้ด้านหน้าไซต์งานในจุดนี้นะครับ ตอนนี้แอดเข้ามาภายในวัดแก้วฟ้าจุฬามณีนะครับ จุดนี้ก็จะอยู่ด้านข้างกับตัวสะพานเกียกกาย ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ ยังไงเรามาชมมุมมองจากจุดนี้กันดูบ้างครับสำหรับข้อมูลล่าสุดของทางฐานเศรษฐกิจเกี่ยวกับในช่วงที่ 3 นะครับ ทางครม.ก็ได้ไฟเขียวงบประมาณ 875.5 ล้าน ก่อหนี้ข้ามปีสร้างสะพานเกียกกายช่วงที่ 3 โดยคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติก่อหนี้ผูกพันข้ามปีงบประมาณ โครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณแยกเกียกกายช่วงที่ 3 ก่อสร้างทางยกระดับและถนนฝั่งพระนคร จากแม่น้ำเจ้าพระยาถึงแยกสะพานแดง โครงการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแยกเกียกกายช่วงที่ 3 ในวงเงิน 875.50 ล้านบาทของกรุงเทพมหานคร โดยแบ่งเป็นสัดส่วนเงินดังนี้ครับ ส่วนที่ 1 เงินอุดหนุนของรัฐบาล วงเงินงบประมาณอยู่ที่ 437.75 ล้านบาท ส่วนที่ 2 นะครับ งบประมาณกรุงเทพมหานคร วงเงินงบประมาณจะอยู่ที่ 437.75 ล้านบาทครับ โดยรวมวงเงินงบประมาณของการดำเนินโครงการก่อสร้างทั้ง 3 ช่วง จะเป็นเงินทั้งสิ้น 2,995.50 ล้านบาทครับ นี่ก็คือข้อมูลบางส่วนที่ได้มาจากฐานเศรษฐกิจ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากต้นทางด้วยครับ ช่วงแอดถ่ายคลิปในบริเวณนี้ก็เห็นคนงานค่อนข้างจะน้อยมากเลยครับ ส่วนใหญ่ก็อยู่บริเวณตอม่อที่อยู่ติดกับท่าเรือเกียกกาย ยังไงก็ติดตามกันไปนะครับสำหรับโครงการก่อสร้างในจุดนี้ ซึ่งตอนนี้ก็มีความคืบหน้าเห็นมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่เป็นตอม่อกลางแม่น้ำเจ้าพระยารวมถึงในช่วงที่ 3 ยังไงก็ติดตามกันไปครับถ้าเองมีโอกาสมาที่ย่านนี้ก็จะมาอัปเดตครั้งแน่นอนครับในโอกาสถัดไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวเดินทางไปจุดหมายถัดไปก่อนนะครับ ช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเรา ก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับ ที่ใต้คลิปวิดีโอหรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ